อาทิตย์เอียงมาหรือมันมีเดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกมาอย่าเพิ่งดึงเอาใส่ขาตั้งเดียวมาลูก ใส่ขาตั้งเดียวมามันจะได้ไม่ราดพื้นถ้ามันมีเหลือ เอามา มันจะมีเหลือหรือเปล่ามาลุ้นกันหน่อยชุด เฮ้ย อาทิตย์เอียงมาเหลือไหมนี่ถ้าเหลือก็น่าจะ ชุด โอ้ มาเอียงมา
เย็นแล้วเนี่ย
อ้าว เรียบร้อย พอ นี่ เอียงมาสุดๆดิ เอียงมาสุดๆพอ ทำตรง เรียบร้อยนะครับนี่น้ำมันเครื่องนะครับแห้ง จบเกมนะครับน็อก